ถากับการนวดเป็นไงครับ
การใช้คาถากับการนวด ถ้าเราใช้ แรงนวดอย่างเดียวหรือนวดจุดอย่างเดียวกับคนเรียน
อืม
แพทย์แผนไทยมาเนี่ย เอาไม่ลงนั้นเราต้องใช้แรงอย่างมากทั้งหน้าตาทั้งอะไรแบบเนี้ยนี่เราใช้คาถาของอาจารย์ในเรากดเนี่ย หน้าเราไม่มีอะไรเลยคนจะมองเรามองไม่ออก
ก็ทำกับกำลังมือที่เขาทำเบาๆ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบนี้จะทะเลาะกันบ่อยมากเลยเพราะเรากดอย่างนี้ปุ๊บ
อืม อืม
ถ้าแฟนร้องใช่ไหม จะร้องทำไมอ่ะหมอหน้านิ่งมากหมอไม่เห็นทำอะไรแรงเลยอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าคนนอนอยู่ก็บอกว่าลงมาเลยลงมาเลยพอถึงคิวตัวเองก็จะได้
อืม ตัวเองก็ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันค่ะ
ตัวเองก็ร้อน
แต่ใช้คาถานี่ดีมากเลย จุดไหนที่มันเอาไม่ออกเนี่ยโดยเฉพาะสันจม
<coughs> อือฮึ
ลักษณะเงี้ยจะเป็นสันจมถ้าคนบ้านนอกนะหรือเส้นสะดุ้งลักษณะเงี้ย
อืม
ใช่ถ้าคำโบราณภาษาโบราณเรียกว่าเส้นสะดุ้ง แต่พอเรามาเรียนเสกศาสตร์ต่อมหาลังงับเนี่ยมันคูณ2คูณ3เลยนะคะ คนที่เรียนไปแล้วแล้วก็ที่เป็นหมอนวด
อืม
ใช้ได้ผลเกินร้อยนะคะ
เวลา ที่เขา
คูณสองคูณสามยังไงหมายความว่าไง
จับแล้วเจ็บไหมล่ะ เมื่อกี้
พลังเรามันมามากมายเพราะว่าเรานึกถึงครูบาอาจารย์
เหรอ แต่ไม่จะรู้
เพราะก่อนเราจะนวดเนี่ยเราสวดก่อน
อืมก็ต้องลอง
แล้วก็ขอขมากรรมก่อน
อือฮึ
แล้วคนที่มีองค์มีร่าง
กดนี้
คนที่มานอนเนี่ยมีครูบาอาจารย์ทุกคนนะคะ
เนาะ
เราขอขมาร่างกายเขาก่อน
โอ้นอนลงไปมันก็ต้องนอนลงไป
แล้วเขาต้องอนุญาตเราก่อนถ้าเขาไม่อนุญาตเราเนี่ยไม่มีทางนวดได้นะคะคนที่มีองค์มีร่างเนี่ย
ครับ
จับนิดเดียวเขาร้องนะ
อืมองค์ประกอบเยอะนะ
ส่วนประกอบเยอะ
อาจจะเป็นไปได้นะอาจเป็นไปได้
อาจารย์ศักดิ์ก็นวดไม่ได้นะคะ
มีใครนะที่
อืม
บอกไอ้ที่เราไปเจออยู่ที่ นั่นอ่ะ
แล้วก็จะมีอยู่เคสหนึ่งก่อนที่จะมาหาอาจารย์เนี่ย เป็นแม่ค้าที่ขายน้ำ ขายกาแฟอะไรเงี้ยเขาขายมา30 กว่าปียืนจนยืนไม่ไหวแล้วอะ แต่ปรากฏว่าเขามานวดวันนั้นเขาไปหาหมอนวดเยอะมากวันนั้นที่เขามาหาเรา ปรากฏว่าเราก็ใช้ศาสตร์ของอาจารย์ภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ใช้ศาสตร์ของนวดเนี่ยเราก็อธิษฐานเราก็บอกให้เขาขอก่อน ปรากฏว่า นวดยังไงก็นวดไม่ได้เราบอกเขาว่าเขาไม่มีอะไรบอกแม่ค้านี่ยังไงก็ต้องมีเขาบอกไม่มีแต่จริงๆเรามีนะ เขาบอกว่าตอนที่เรานวดมันจะวิ่งนะเนี่ยวิ่งอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ตรงชายโครงของเขาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย วิ่งหนีเราเนี่ยวิ่งอย่างเงี้ย
อืมวิ่งหนี
แต่อยู่ในเนื้อนะในเนื้อเขาเนี่ยมันกระเพื่อมอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยลักษณะที่ให้ดูเนี่ยอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ได้ถามเขาว่าเขารู้สึกไหมเขารู้สึกเขาบอกว่าวิ่งมาตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลง ก็เลยถามเขาว่ามีอย่างอื่นไหมเขาบอกไม่มีมีครูบาอาจารย์แน่ๆเลยเราบอก เราก็เลยกำหนดจิตไปอธิษฐานถึงปู่ที่บอกว่าในกายสังขารผู้หญิงคนนี้มีอะไรขอให้บอกด้วย
ครับ
สิ่งที่ ครูบาอาจารย์ตอบมาในมโนของเรานะ อันนี้ ไปถามว่าเคยทำแท้งไหม เขาบอกไม่มีไม่ได้ทำแท้ง แต่เขาก็ร้องอ๋อ แต่เขา ท้องอยู่ตอนนั้นน่ะเด็กเอาไว้ไม่ได้เพราะตัวเขาเล็ก
อืม
หมอจำเป็นต้องเอาออก แต่เมื่อกี้ที่ทำมือให้ดู3 นิ้วค่ะ
อือฮึ
อืม
แฝด3ค่ะ
อืม แฝดสาม
แฝด3ที่ต้องเอาออกหมด แต่ในเนื้อเขาเนี่ยมันวิ่งแบบนี้
อืม
เนี่ย เด็กมาบอกเราอะ ว่าเขาลืมอะเขาจะไปแล้วอะ
อืม
เราก็แบบ เรามโนไหมอะ แต่มันไม่มโนอะ ปรากฏว่าแฝด3แล้วเขาลืมไปเลยว่าเขาเคย มีลูกแฝดแล้วเอาออกไปเพราะเอาไว้ไม่ได้
โอ้
ปรากฏแล้วก็เลยอธิษฐานว่าถ้าใช่ เพราะว่าถ้าใช่ที่ว่าป้าพูดถูกเนี่ย สิ่งที่แม่เป็นเนี่ยขอให้หายเลยนะ ปรากฏว่าหาย แล้วอยากได้อะไรให้มาบอก เขาบอกว่าเขาจะไปแล้ว ให้ทำบุญให้เขา
อืม
ก็เลยให้เขาทำสังฆทานไป แล้วเขานวดตั้งแต่วันนั้นหายปิดทิ้งไม่มีอะไรเลยค่ะ
อืม
นี่เป็น
น้ำเปล่าไหมครับ
มาเรียนกับอาจารย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่สอนเรามากเลยสอนให้เรารู้ว่าเราต้องทำตรงนี้เราต้อง อธิษฐานถ้าเราไม่อธิษฐานเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยถึงจะมีเซนส์เก่งขนาดไหนก็ไม่มีทางรู้ได้ค่ะ
คือหมอแก้วเป็นหมอนวดมาหมอนวดอาชีพมา
อืม
กี่ปีนะ
18 ปี
18 ปี แล้วมาเรียนเป่ามาอะไรครับ
อืม
เรียนเสกศาสตร์ภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์กี่วิชาและกี่สาขาแล้ว
ถ้าเรียนที่อาจารย์ใช่ไหม
อ่าจะว่า
เรียนอาจารย์ก็มีเป่ามีครอบ <laughs> มีเป่ามีครอบแล้วก็มีถอดไข่ถอนพิษแล้วก็มี กรอบโลก
อืมไม่ได้เอามา
ก็
สักดินสอ
อ่า
ที่
ทุกสาขาเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็เรียนแพทย์แผนไทยก็เรียนตั้งแต่60
อืม
ชั่วโมง150 ชั่วโมง330ก็กระโดดขึ้นไป800เลย
อืม
แล้วก็เรียนพวกอนาโตมีแล้วก็เรียนที่แบบว่า
น้องกินตอน
เทคนิคอะ
อืม
เทคนิคที่ ไม่ได้มี ในสาขาของแพทย์ก็มี
อืม